มาชมการแก้ปัญหาอีกหนึ่งปัญหาที่ผมไปเจอบนรถแห่หลายๆอย่างที่เราทำออกไปผลิตออกไปนะครับ ก็ถือว่ามีปัญหาหลายอย่างครับ ถามว่าปัญหานั้นแก้ได้ไหมแก้ได้แล้วก็เก็บปัญหามาแก้อยู่บนคันนี้อีกหนึ่งคันครับผมครับไปชมกันครับผมครับ ปัญหาที่แก้ถือว่าหลายอย่างมากครับผมในรถแห่คันนี้ว่าจะเป็นทางด้านเสียงเบสเหรอครับปัจจัยหลักครับผมที่ผมทำไปแบบ เฮ้ยที่ผมทำไปก่อนเนี่ยเบสตรงนี้แค่8ข้างหลัง12ครับผมครับการ mix เสียงหรือมิติการฟังเนี่ยอาจจะไม่ได้อรรถรสหรือคนนั่งฟังเนี่ยหรือคนเต้นเนี่ยเอาไม่ได้อรรถรสครับทีนี้ผมก็เลยมาเปลี่ยนแผนครับเป็นหมุน12ดอกเท่ากันครับผมครับทีนี้เบสก็ตัดปัญหาไปแล้วครับตอนนี้ ยังเหลือเสียงกลางอยู่ครับที่เสียงกลางหอนบ้าง feedback ไปหาไมค์บ้างเห็นไหมครับเนี่ยครับคนร้องอยู่ตรงนี้เห็นไหมครับเนี่ยเวทีเราทำใหญ่มากนะครับอันนี้เวทีเราอะยังออก step หนึ่งครับนี่เวทีอยู่ตรงนี้เลยนะครับสำหรับเวทีเราเนี่ยทีนี้ยุคแรกอาจจะเป็นตู้ยื่นครับตู้ยื่นอยู่ตรงนี้ครับจะมีตู้ยื่นมาตรงนี้ครับผมครับตู้ยื่นมานี่ปุ๊บเห็นไหมครับกับเวทีเนี่ยเท่ากันครับทำให้ในการร้องเพลงการอะไรหลายอย่างเนี่ยทำให้ไมค์หอนไวนั่นเองครับแล้วก็เราก็มีนู่น เสียงกลางครับอยู่บนนู่นเห็นไหมครับผมครับตัดปัญหาไมค์หอนตรงนี้ไปเลยครับแล้วก็อันที่สองครับเกิดปัญหาอะไรอีก ตู้เสียงกลางยื่นมาตรงนี้เห็นไหมครับเห็นตู้หลังครับตู้หลังอยู่ตรงนั้น ทำให้การเดินทางของเสียงเนี่ยมีการ delay กันเห็นไหมครับเนี่ยตู้กลางหน้าอยู่เงี้ยกลางยื่นอยู่เงี้ยกลางหลังเงี้ยทำให้การเดินทางของเสียงครับมีปัญหากันได้ครับผมก็แต่ปัญหาเอาไปอยู่เท่ากันเลยครับถือว่าจบไปเลยเห็นไหมครับแต่ละคันเนี่ยไม่ใช่ง่ายๆในการทำงานครับเราก็พยายามไปเก็บปัญหาไปดูปัญหาว่าเฮ้ยมันเกิดจากอะไรขึ้นวะทำไมเป็นอย่างนี้วะเราต้องการให้คนฟังมีมิติของเสียงเยอะมากขึ้นถามว่าปัญหาไม่หอนแก้ในระบบได้ไหมแก้ได้ครับแค่ลดแหลมลงมันก็เลิกหอนแล้วครับผมครับไม่หอนหอนแค่แหลมอย่างเดียวครับผมครับส่วนการจอดเล่นเนี่ยผมแนะนำลูกค้าช่องเมทริกเสียงกลางเนี่ย ก็ลดแค่แหลมลงก็พอแล้วก็ไม่หอนแล้วส่วนมากมันก็หอนแต่แหลมนี่แหละครับเสียงไม่ส่วนมากเพราะว่าแหลมมันไวครับวิวัฒน์วิวัฒน์ตลอดอยู่บนรถตรงนี้ครับผมครับ แล้วก็แก้ปัญหาเสร็จเป็นหนึ่งจุดแล้วครับผมครับป่ะไหนๆก็มาเล่นเสียงกลางแล้วครับผมคันนี้ก็น่าจะแปลกใหม่เป็นเสียงกลาง3ทางครับไปชมเสียงกลาง3ทางเอกซาวเป็นยังไงครับ3ทางคืออะไรครับผมครับ3ทางนะก็คือเบสกลางแหลมครับผมครับแต่คันนี้ผมเพิ่มความพิเศษเข้าไปเป็น4ทางครับผมครับในเสียงกลางอ่ะเรายังมีทั้งหมด3ทางในที่นี้ครับผมครับ เนี่ยมาดูกันเสียงกลางเรามีอะไรบ้างครับผมครับ นี่มาชมเสียงกลางครับ เสียงกลางครับผมครับ ก็ทำไมถึงว่า3ทางครับผมครับมาชมกันก็ จะมีกลาง12นิ้วมีแหลมแล้วก็มีหอนนี่เขาเรียกว่า3ทางเพราะว่าใช้3ความถี่นั่นเองครับผมครับเสียงกลางคันนี้ครับผมก็ตั้งใจว่าจะตัดแค่ประมาณ800ครับสำหรับ12นิ้วครับเพราะต้องการให้เขาทำงานน้อยที่สุดครับผมแล้วก็ตามจริงเนี่ยการคำนวณเนี่ยมันได้ประมาณแค่ 300-400 แค่นั้นเองนะครับผมครับแต่เนี่ยเราต้องฝืนทฤษฎีไปหน่อยเพราะว่าอยู่บนรถแห่ต้องการความดังครับผมครับถามว่า phase ไหม phase แต่ผมพยายามให้มัน phase น้อยที่สุดครับผม phase น้อยมากครับผมครับจากเสียงกลาง12นิ้วแต่ก่อนเนี่ยตัดนู่น 2K ครับผมเราก็ลดมาแค่800แค่นั้นครับผมสำหรับตรงนี้ครับผมทีนี้ต่อมาคืออะไรครับผมก็ใช้ horn จาก800ถึง 2K นะครับผมครับ horn เนี่ยก็เป็นตัว พุ่งครับผมเสียงพุ่งครับผมครับเสียงก็พุ่งอ่ะเห็นไหมหลายคนเห็นไหมครับเสียง horn เป็นยังไงครับผมนั่นแหละครับผมครับ ทีนี้ แหลมครับผมก็ตัดจาก 2K ถึง 20,000K เลยครับเสียงแหลมครับถือว่าแหลมตัวใหญ่ที่เราใช้กันครับผมครับคอยฟังดูระบบเสียงคันนี้ว่าจะเป็นยังไงครับอัปเดต 2025 จากเอกซาวด์ครับผม